เรามาดูกันนะคะวันนี้เป็นอะไรค่ะทุกคนแอนนั่นเองว้าว เป็นผลไม้ค่ะ น้องใส่กันกระแทกมาอย่างดีเลยเนาะก็จะเป็นในส่วนของ สวัสดีค่ะป้าสอนสอนผักมักเลาะค่ะทุกคน วันนี้ป้าสอนก็ได้รับนะคะ กล่องพัสดุนะคะ จากเพื่อนนะคะที่อยู่อำเภอกันทรลักษ์นะคะ ดินแดนแห่งภูเขาไฟของเราเองก็คือเจ้าของไร่สวนทุเรียนน้องปุ้ยทิพวรรณของเรานะคะสวนไร่เบิกบานของเราค่ะ ก็ไร่เบิกบานส่งอะไรมาให้ป้าสอนต้องมาดูกันนะคะ แต่ได้แจ้งข่าวมาคร่าวๆนะคะ ว่าจะส่งผลไม้นะคะ สีสวยๆน่าทานมาให้ ชิมกล่องนี้นะคะกล่องไม่ใหญ่มากนะคะ พอกลางๆเนาะแต่ว่าน้ำหนัก แน่นมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเนาะว่าป้าสอนได้อะไรนะคะ มาแกะกล่องพัสดุ ป้าสอนก็ได้ทำการแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็มาดูกันว่าในนี้ แน่นมากเลยนะคะ เขาแพ็คมาดีนะคะ เพื่อป้องกันความเสียหายของพัสดุเรานะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะวันนี้เป็นอะไรค่ะทุกคนแอนนั่นเองว้าว ใส่กันกระแทกมาอย่างดีเลยค่ะ เป็นผลไม้ค่ะทุกคน ผลไม้ค่ะ ดูสิทุกคนเดาเลย เดานะคะ ว่าป้าสอนได้อะไรอะ่ะ น่าจะเป็นมะยงชิดค่ะทุกคน เนี่ยค่ะมะยงชิดผลสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ กล่องนี้นะคะ ได้มะยงชิดมาเยอะแยะแค่ไหนนะคะ น้องส่งมาให้ชิมนะคะทานเจ้าของสวนเองนะคะ ส่งมาให้ดินแดงภูเขาไฟกันทรลักษ์นะคะอำเภอกันทรลักษ์ของเรานะคะ ทุกคนของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ บ้านซำตะรมนะคะไร่เบิกบานของเราค่ะ เจ้าของสวนทุเรียนนะคะ ที่ป้าสอนได้ไปรีวิวนะคะ ได้ไป พาทุกคนไปชมสวนสีแบบเหลืองอมส้มนะสุกจัดเต็มที่เลย ว้าว สดๆเลย นี่เลยใบยังเขียวอยู่เลยค่ะ สดๆจากต้นเก็บใหม่ๆนะว้าวลูกนี้เบ้อเร่อเลยทุกคน ว้าว สวยมาก เดี๋ยวเรามาลุ้นดูนะคะ สวยมากสวยมาก ใบมะยงชิดเขาว่าป้าสอนต้องหาปลูกบ้างล่ะ ว้าวลูกนี้โคตรสวยอะ่ะ โคตรสวยเลยทุกคนนี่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 สวยมาก ลูกนี้ เน้นๆเลยค่ะเน้นๆเลยลูกนี้แบบ นี่ใหญ่มาก เท่าผลไข่ไก่เนาะ มะยงชิดลูกใหญ่เท่าผลเขากะไข่ไก่เลยอะทุกคนนี่ โอ้นี่เบ้อเร่อเลยลูกนี้สมบูรณ์มาก โอ้ สวยมากค่ะ งามกระดอกกระเดียพี่น้อง นี่เพื่อนส่งมาให้ป้าสอนแกะกล่องแล้วก็เอาออกจาก การกระแทกเรียบร้อยแล้วนะมะยงชิดพี่น้อง กระดอกกระเดียโอ้ยตะเสบตะเสบ โอ้ยหนอล่ำกระแตเตโอบแมนเสบกระดอกกระเดียเสบขนาดได้แน่เลย แบบว่า ลูกใหญ่มากนี่ หนึ่งลังนะคะจำนวนกิโลค่ะ ประมาณ2กิโลค่ะทุกคน2กิโลกว่าๆเลยล่ะนะที่น้องส่งมาให้ชิมนะคะ แบบ โอ้เต็มลังเลยเนี่ย ถ้าคนสนใจถ้าบอกป้าสอนได้นะ เดี๋ยวป้าสอนลูกเคสไปหาน้องให้นะคะไร่เบิกบานค่ะ อยู่อำเภอกันทรลักษ์ค่ะ มีทั้งทุเรียนมีทั้งหน้าฤดูนี้ก็จะเป็นในส่วนของมะยงชิดนะคะ ที่สวนของน้องเนาะนี่คือแบบผลอิ่มเต็มที่เลยคือประมาณว่าแบบลูกโตเท่าไข่ไก่อ่ะ โอ้ my god พี่น้อง งามไล่งามกระดอกกระเดียเด้อเด้อเบลอบลาเลยลูกเพิ่นนู่น เพีย เพีย แกจะว่าฉันโป๊ดฉันไม่ได้โป๊ดเด้อนี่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  ฉันไม่ได้โป๊ดเด้อเนี่ยเอาโคราชก็มาศรีสะเกษก็ล่ำโอบาแมนศรีสะเกษก็มากินกินไปไปอ่ะ นี่ โอ้ สวยมากทุกคนสวยมาก เอาใครที่อยากกินก็รีบทักรีบแชทมาเด้อพี่น้องเด้อรีบ น้องมากๆนะคะ น้องปุ้ยนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็ take care ดูแลป้าสอนเป็นอย่างดีนะคะ มีผลไม้ก็อุตส่าห์แบ่งปันน้ำใจนะคะ แบ่งมาให้ป้าสอนได้ชิมนะคะ ทุก ทุกปีเลยมะยงชิดแล้วก็ทุเรียนนะคะ ที่น้องได้ทำได้อยู่ที่สวนเนาะขอบคุณน้องปุ้ยมากๆนะคะไร่เบิกบานนะคะไร่ บ้านซัมตะรมนะคะไร่เบิกบานนะคะ น้องปุ้ยเนาะเจ้าของสวนของเราเนาะถ้าใครอยากทานอยากชิมก็ request มาได้นะคะเดี๋ยวป้าสอนนะคะแท็กบอกน้องโดยตรงเลยให้น้องจัดการส่งให้ลองชิมดูเนาะทุกคนราคาก็ไม่แพงนะคะ น้องขายราคาเท่าไหร่เดี๋ยวก็ทักแชทสอบถามไปในส่วนของใครสนใจเนาะก็บอกป้าสอนมาเลยเดี๋ยวป้าสอนเป็นสื่อกลางให้เนาะแล้วแกะกล่องพัสดุวันนี้นะคะสำหรับผลไม้นะคะมะยงชิดที่เพื่อนส่งมาให้เนาะก็เดี๋ยวมาทานด้วยกันค่ะเยอะมากมายเลยป้าสอนน่าจะทานไม่หมดค่ะเดี๋ยวยังไงเรามาทานด้วยกันค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ